พันธมิตรสำคัญสองประเทศของสหรัฐอเมริกา เตรียมรับมอบเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 Lightning II รุ่นที่ 5 ของ Lockheed Martin สิงคโปร์ซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังอยู่ในระหว่างการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ F-35 ลำแรกจากทั้งหมด 20 ลำที่วางแผนไว้ภายในสิ้นปี 2026 ขณะที่กรีซซึ่งเป็นสมาชิกของนาโตมีแนวโน้มที่จะได้รับเครื่องบินขับไล่ Lightning II ลำแรกภายในสิ้นปี 2028 การผลิตเครื่องบินขับไล่ F-35 ของกองทัพอากาศกรีกจะเริ่มต้นด้วยเครื่องบินขับไล่ล็อต 20 โดยคาดว่าจะเริ่มการผลิตเต็มรูปแบบในปีพ.ศ. 2570 ปัจจุบันกรีซกำลังจะกลายเป็นผู้ปฏิบัติการเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 รายที่ 19 ของโลก โครงการปัจจุบันของกรีซต้องการเครื่องบินขับไล่ F-35A จำนวน 20 ลำ ซึ่งเป็นรุ่นขึ้นลงแบบธรรมดา CTOL ที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่แล้ว ข้อตกลงดังกล่าวซึ่งสรุปในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2564 มีมูลค่า 3.5 พันล้านดอลลาร์ เอเธนอาจเพิ่มคำสั่งซื้อเป็น 40 ลำ ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากความล่าช้าในการอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon ที่เก่าแก่